สวัสดีค่ะ Anchana ที่ดินระยองค่ะ วันนี้เราก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาชมการฉีดพ่นสารแพคโคกันนะคะ
อันนี้สวนทุเรียนคุณพัชนันค่ะ วันนี้ก็ฉีดสารแพคโคแล้วนะคะ เป็นสวนสมบูรณ์มาก สมบูรณ์เสมอกันทุกต้นเลยค่ะ ใบแบบนี้นะคะที่ทำสาร ใบเสมอกันทุกต้นเลย เขาเรียกว่าใบเพสลาด เพสลาดตอนปลาย เลี้ยว โอ้โห เก็บภาพ เออ ขึ้นเนิน โอ้โห ทั้งสวนอ่ะ โอ้ย
เดี๋ยวมึงถ่ายจริงถ่ายแบบตามร่อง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 อะไรแล้วให้มันเป็นวิดีโออ่ะ
มันขับไปนู่นแล้วถ่ายในร่องเนี่ย ขับตรงไปนู่น
ถ่ายริมถ่ายกลาง
โอ้ยไอเล็กมันขึ้นรถกู มือ มึงตกขลุกไม่ยั้งเลย <laughs> เย้
แจ
นู่นตอนที่ต่อเลยเป็น ทางบนต่อข้างล่างนะ
เนี่ย นี่คือต่อแล้ว
ติดกอกตุ่มบาดเดียวเว้ย ติดต้นเล็กไง
เอาเลยเดี๋ยวมึงช้าไปไม่เสมอ
เอา เจ๊ขันออกดิเป็น ขันบนที่ต่อ ที่ข้างล่าง
ยิงดีแต่ที่ข้าน้อยผ้า